มาหมุนป่าหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเดือนเจ็ดก็ออก เว้นไปหลายมื้อ มันก็ออกสูงแล้วพี่น้องเอ้ยว่าแต่มันสิบ่ออกเนาะเห็นบ่ ได้เก็บจนได้ เดี๋ยวต้องหมุนกลางกอพุ่นน่ะยังออกอีกพี่น้องเดือนเจ็ดอ่ะ นั่นน่ะขึ้นสูงแล้ว อ้าวอันใดขึ้นสูงก็ปล่อยไว้แม่นบ่ <laughs> พูดน่ะ มันแผ่ไปทั่วเด้พี่น้อง แกงใส่อ่ะเห็ดเนาะ เอาหมนพี่น้อง นี่อันนี้บัดนี้นี่มันฮ้อนมาแล้วมันสิออกในกอพี่น้องมันบ่ได้ออกอะนอกกอเพราะว่าความร้อนมันสิเฮ็ดบ่ให้ออก นี่ พี่น้องจ๋า ยังมี ยังมีให้เก็บ เดือนไหนก็มีให้เก็บตลอดพี่น้อง เพราะว่าฝนดีปีนี้อากาศดีฝนดี ทางอื่นเพิ่นเบิดแล้วเนาะ มามาจะพาพี่น้องลีลีข้าวสารหมุนกลางกอหาหน่อไม้ มาแล่นออกกำลังกาย แล้วก็ลอยเข้าป่าหน่อไม้พร้อม <laughs> มันดีเนาะ <laughs> พู้นน่ะ แกงสดๆถามว่ามันแซ่บบ่ติก็แซ่บพี่น้องมันบ่ขมหน่อบ่ใหญ่แต่ก็แซ่บ มันอ่อนดีเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็อ่อนเผาก็อ่อน อ่อนอัวรั่วแหมพี่น้อง อ่อนอัวรั่ว <laughs> เอาหมอนมาลีลีข้าวสาร สองสยานข้าวเปียกน้ำกันพี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อมาเก็บหน่อไม้น้ำกัน แล้วมันยังออกอยู่นี่ แต่มันอาจสิบ่ใหญ่คือเก่าหน่อย มันออกมานำหากเนาะ เอาถุงมือเตรียมมาพร้อม ได้บรรยากาศขนาดพี่น้อง ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านเฮาเข้าหมุนป่าหน่อไม้ <laughs> หูฟังหูฟังเอ่อลูกทุ่งแล้วก็หมุนป่าหน่อไม้ เฮ็ดบรรยากาศให้มันคือบ้านเฮาแหมพี่น้องจ๋า อยู่ไหนอุ๊คุณน่ะเห็นบ่ อยู่ไสก็ได้แม่นบ่พี่น้องถ้าใจเฮาเข้มแข็ง ผู้เจ้าว่าบ่ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ คุณน่ะ งามบ่ ยิ่งซุมื้อนี้มันนั่น โลกโซเชียลมันสะดวกสบายมันได้เห็นเบิดเนาะบ่คือสมัยก่อนที่มารุ่นใหม่ๆตอนข้อยมา ขาดโทรศัพท์ก็โอ้ยซั่วสิโทรไปหากันได้มันบ่สะดวกสบาย บัดนี้บ่แม่นว่าสะดวกสบายหยังตาดีแม่นบ่แต่กี้ยังว่าพออยู่ได้บัดนี้พอแต่สะดวกสบาย ความชินชา ทนความลำบากบ่ได้นะพี่น้อง ทนความลำบากไม่ได้เพราะว่าสะดวกสบายเกินไป รุ่นแต่ข่อยมาแต่ก่อนน่ะโอ้ยบ่มีเด้โทรศัพท์ก็แพง ส่วนสิโทรหากันได้อีพ่ออีแม่ก็ต้องไปอั่น บ้านใดมีโทรศัพท์เพิ่นก็มาเอิ้นพี่น้อง เพิ่นมาเอิ้นเอามาเอิ้นเอาอีแม่แล้วก็เสียค่า เสียค่าสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่บ้านเพิ่นสิอั่น ให้เสีย เพราะว่าค่าน้ำมันเขามาแก่ไปแก่มาเนาะมันไกลมันติดทางพุ่นน่ะ บ๊ายพี่น้องมื้อนี้ยาวแล้ว อื้อขึ้นสูงแล้ว หน่อไม้เหี่ยวอันนี้ให้มันขึ้นสูงโลด ข่อยบ่มาอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งบ่มายาวแล้วนี่ ได้เก็บได้เก็บ มื้อนี้พี่น้องกลางกอเด้นี่ ตะกี้ออกนอกกอมันออกใหม่ๆมันสิออกนอกกอบัดนี้กลางกอเป็นจังซี่หมุนกลางกอเอาบรรยากาศกลางกอพี่น้องเบิ่ง ข้อยก็สิรอดไปจังซี่มารอดน้ำข่อยพี่น้อง พาพี่น้องรอดกอหน่อไม้เด้บัดนี้ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อลีลีข้าวสารนำกันคานกลมโกกลมกล้วย <laughs> หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน ตามภาษา มาดามต่างแดนคำว่ามาดามเนี่ยก็คือว่า ตามฐานะคนแต่งงานแล้วเขาเรียกมาดามนะพี่น้องไม่ได้พิเศษอะไรเด้ คำว่ามาดามนี่เพราะว่าไปใส่มาใส่เขาสิเอิ้นเฮามาดามเด้ เขาแต่งงานจะเป็นมาดามเลยเหมือนนางอ่ะ คำว่ามาดามเนี่ยบ่แม่นว่าต้อง เลิศหรูเลิศหราเด้คำว่ามาดามอยู่นี่เขาเรียกเบิดเด้มาดามอะแต่งงานแล้วถ้าเป็นสาวซ้ำน้อยก็ มาดมัวเซนมิสเหมือนมิสอ่ะ นั่นละ มิสมาดามแต่ว่าบ้านเฮาไปแปลเป็น ว่ามาดามนี่คำว่ามาดามใส่นี่ก็สิคักแม่นบ่ <laughs> <laughs> ตรงหมุนหมุนไปส่วนพุ่น ป้าดอยู่ข้างนอกมันออกหลายพี่น้องมา มามาดามหน่อไม้มาดามเห็ดเขาเอิ้นมาดามเห็ดข่อยมาดามเห็ดมาดามหน่อไม้ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเดี๋ยวข่อยหมุนต่อก่อน อยู่กลางก่อ